สบายดีตอนเช้าเนาะ บดเป็ดบ่ได้ไข่ในคอกก็เลยเจ้าของมาจอบเบิ่ง ตึกแท้มาลักไข่อยู่แถวตามหิมสระเด้อ บ่ได้ไข่มาสามวันแหละ เจ้าของบ่มีแนวกิน <laughs> เว้าหยอกบ่แม่น เจ้าของก็มานำเบิ่งว่าไข่อยู่ไสสะแท้ ตึกแท้มาเห็นไข่อยู่แคมสาเด้อ เป็ดนี่ เป็ดบ่หลายดอกหกเจ็ดตัว หกตัวเจ็ดตัว ให้มื้อละห้าหน่วย หักสองมื้อมานี้บ่เห็น ก็เลยมานำเบิ่งแท้ว่าไข่อยู่ตามแคมพู้นเนาะ ตามแคมป่า แคมสระ บรรยากาศมิดสอยม้อย บ่ได้ไปไสมาไส สาวสีก็ได้ น้องเถนอนอยู่เรือน มักมีงูบ่อนแถวกกหัวสิงไคนี่ บรรยากาศยาม สิมีรถกาย เห็นบ่ลงเห็นบ่ นำลูกแบ่จิแม่นหมูกินแล้วลูกแบ่น้อยข้อยหั้น หมูก็กินลูกแบ่สร้างเป็น โอ้ย ได้ยินเสียงฮ้องวักๆเลยแล่นออกมากำลังอาบน้ำน้องเถ ซ้ำกล่อมลูกนอนออกมา แบ่ตัวนั้นหาย บรรยากาศ โอ้ยส่วนเบิ่งก็สิเป็นไร่นาแบบนี้ เฮ็ดไปมื้อหนึ่งสิบ เออ ปีหนึ่งสิบซาวสอบ ทั้งนาแซงและนาปี อยากย่างไปเบิ่งเห็ด หาเห็ดบ่ เห็ดบดเขาเจ้ามาวานนี้ก็ออกอยู่ ตาย ลูกแบะนี่สิบ่เห็นเลยอีกแล้ว เมื่อย สร้างเป็น หมูก็ว่ากินลูกแบะ ก็สิว่าว่าหมูกินบ่เคยกินละตัวหนึ่ง สร้างเป็นหมูออกแต่คอก โอ้ย ไปเบิ่งไปเบิ่งลงไปเบิ่งเบิ่ง ไปนำมาเด้อหลงไปนำมาให้ได้เด้อ จัดการลูก โอ้ยอยากมีงานแต่ละมื้อหมูกินลูกบ่กินลูกไก่ก็กินลูกแบะโอ้ย สาวสีก็จนปัญญาคือกันได้นี่ บ่จักลูกตัวเองอีก มาอยู่ป่าก็สิเป็นคนป่าแล้วเด้บาดนี่ มาแล้วบ่มาแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ติงน้อยหัน ไปซอกมาเด้อสะใจเด้อ ลูกตัวเองเด้อสิให้ข้อยซอกกี่ได นะขออนุญาตปิดเนาะขอบใจหลายที่เขามารับชมจ้า